สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมเล่นฟรีหาตังเข้าบัญชีธนาคารนะ นี่เป็นเกม Lion Casino นะ เราจะใช้ชิปแลกเป็นตังนะ แสนละหนึ่งร้อยนะ ชิปตรงนี้นะสีแดงๆเนี่ย มันสามารถแลกเป็นตังได้ครับ เราเล่นเวลาเราเบื่อเนี่ย เกมมีหลายเกมเลยนะ ชิปมันหาไม่ยากนะ มันแจกให้เราทุกวันเลยนะ นี่ก็เป็นแพ็กเกจที่เราเติมนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ต้องเติมก็ได้ เล่นฟรีๆเอา นี่เป็นแพ็กกิจกรรมอะ แนะนำให้มาเล่นกันนะ เผื่อใครดวงดีได้ชิปเยอะๆ แล้วเอาไปแลกเป็นตังค์ได้เลยนะ หาค่าขนมฟรีๆนะ ก่อนเราจะแลกได้เราต้องเป็น วี ไอ พี สามด้วยนะ นี่ผมจะขึ้น วี ไอ พี สี่นะ เล่นมายังไม่ถึงอาทิตย์เลย เนี่ย ไอ้นี่ ไอ้คูปองฟ้าๆนี่ก็แลกได้นะครับ คูปองนี่สามารถแลกเป็นชิปได้ตั้ง ห้าพัน ชิปเลยนะ คูปองนี่หาง่ายมากนะ ได้เรื่อยๆเลย เนี่ย มีเกมให้เราเลือกเยอะเลยครับ เนี่ยเป็นที่ส่งชิปนะ เรากดมาตรงคำว่าส่งนี่นะ เราเลือกเลยครับ เราจะส่งให้ใครใช่ไหม เรากดใส่กล่อง แล้วก็ใส่จำนวนชิปเลยนะ เนี่ย ก่อนเราจะส่ง ผมลืมบอกนะ เราต้องกดทักไลน์ไปหาเขาก่อนนะ แล้วก็มากดส่งที่นี่อีกครั้งนะ จำให้ดีนะว่าเราทักหาใครนะ แล้วก็มาส่งให้คนนี้นะ ตามนี้แหละ ง่ายๆครับ เกมขายเครียดได้ตังค์ด้วยฮะ สนใจเล่นกดดูลิ้งก์ใต้คลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับ